สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคน ครับ มื้อนี้ผมจะพามาพี่น้องมาหาตึกแหในคลองครับพี่น้อง คลองน้ำไหลครับ ตรงนี้มันเป็นประตูน้ำครับพี่น้อง หม่องขาวๆ หม่องสะพาน ประตูน้ำครับ เป็นคลองน้ำไหลพี่น้อง น้ำไหลตลอด 24 ครับ เป็นคลองส่งน้ำนะพี่น้อง เดี๋ยวรายละเอียดอยู่ใต้คลิปเด้อพี่น้องเด้อ ว่าอยู่จุดใด นี่ผมหว่านเบิ่งครับพี่น้อง เอาแหฝรั่งหว่านเบิ่งก็ได้ปลาขาวอยู่ครับ ปลาขาวใส่กำลังทอดนี่ครับพี่น้อง ใส่กำลังทอดเลยครับ ก็บ่ใหญ่ปานใดครับ แต่ว่าก็พอทอดได้ครับพี่น้อง นี่เด้อ
ปลาขาวนี่ ขาวนี่จะแซ่บ
แม่นเห็ดส้มเนาะ จ้ะ เห็ดส้มก็แซ่บเด้อพี่น้อง ปลาขาวหยังบ่ฮู้นะพี่น้องเนี่ย
ปลาขาว ไอ้อิหยังอะ ปลาขาวตากลมบ่บ้านเฮา
จัก บ่ฮู้จัก
ปลาขาวตากลมตามนน่ะแหม เขาเอิ้นแหม
ทางโคราชบ้านข่อยบ่มีเขื่อน <laughs> มีน้ำ มีแต่ว่าหมอปลานิลปลาเข็งเท่านั้น
เออ ปลาขาว ปลาขาวตากลมนี่บ้านข่อยเอิ้น
เอาแกะดู แกะใส่ตู้เย็นไว้เนี่ย
ใส่ถังไว้ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
เอาไว้ไปทอด
มาซอยเพิ่นหมุน
ไปทอดพี่น้อง กล้องบ่ค่อยโฟกัส โอเค เดี๋ยวเก็บปลาพี่น้อง เดี๋ยวจะตึกอันต่อไปครับ
ลองมือบัดนี้ หยับลงไปต่ำจักหน่อยนี่ ข้างโคกเลยสิ
มือหนึ่งนิ่ง
หนึ่ง สอง สาม แหบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะ แหแคบโพด หมานบ่น้อพี่น้องเนาะ โอ้ย มันคือของแล้วนั่น ก็ได้อยู่
ปลากดตรงนี้ ปลาขยงก็มีพี่น้อง พี่น้องพวกปลาขยงนี่ ล่างๆ นี่ ปลาขยงตัวใหญ่หอบ
เออ
อันนี้ปลาอหย่างบ่ฮู้นี่ เบิ่งปลาขยง
ปลาขาวนั่นล่ะ ปลาขาวอิหยังล่ะ ชื่อมันหลายชื่อเนาะ
ขยงตัวใหญ่เลยครับ
อุ้ย ปลาขาวนี่งาม
ขยงสามตัวบนตัว ปลากด ปลากดพี่น้อง ปลากดครับ ปลากด
ปลากดน้อยบ่
ปลากดน้อยเนี่ย ปลากด
พอดี พอดีแล้วเนาะ ก็บ่เป็นน้อยเนาะ เอาปลดพี่น้อง ปลด ปลดปลา
ปลดปลากันพี่น้องกันนี่ เอากระติกมาเลย
ของธรรมชาติพี่น้องเอ้ย รถก็หลายหลาย โทษเด้อจ้าเด้อรถเสียงรถ จะดังจักหน่อย มาหาอยู่หากินเนาะพี่น้อง
บาดนี้ฟ้าว
แหบ่แตก
แหบ่แตกพี่น้อง มันจะได้ปลาบ่ แหบ่แตก บ่ได้จักตัว ตัวหนึ่งอยู่ ตัวเดียวปลาขาว มองนี่ได้อครับพี่น้อง ตำแหน่งที่ว่าผมมาวานแหครับพี่น้องวานแหฝรั่งในคลองนะครับ ตำบลวังมะนาวเนี่ยครับปากท่อราชบุรี บ้านห้วยน้อยพัฒนาครับ ปลาชนปลา นี่ นี่พี่น้อง ปลาชนอยู่ ดึกดักดึกดักเลยนี่ ปลาสวยบ่นี่นี่ดิปลาสวยนี่ นี่
อืม
ปลาสวยเห็นปะ นี่ปลาสวยสองตัวเลยครับ
อืม
ถ้าปลาขาวสองตัว เอาบาทละสองตัวสามตัวก็เอาพี่น้องสะสมกันไปครับ ก็ได้ไปทอดไปเห็ดน้าอยู่น่ากิน ตัวที่ไปใส่ด้วย เอาพริกมาใส่ บาทนี่
ไปแล้ว
ไปแล้ว ตัวเดียว ตัวเดียวก็ถือว่า
สองตัวสองตัวนี่ปลาสอย
ใส่ ปลาสวยตัวหนึ่งตัวหนึ่งไง นี่ละบาทละตัวสองตัวครับ สะสมกันไปครับพี่น้อง
คือเพิ่นว่าได้พ่อเฮ็ดดอกเดียวบ่เอาดอกหญ้าเอาไปเอามา ก็ได้พอปนอย่างนี้ <laughs>
สองตัวอยู่ปลาสวยเอาเดี๋ยวทิ้งมาแล้ว
ของมันจะได้บ่เนาะ <laughs>
ของใหม่พี่น้อง
ข้าง ข้างโคก
ข้างใหม่ อยู่ลูกปลากันเลย
มีบ่เนาะบัดนี้ติ ของงามไหม
ยังได้อยู่พี่น้อง หนึ่งแต้ม ปลาขาว ปลาจะได้ตัวเดียว
เตรียมเดียว
จะเตรียมเดียวพี่น้อง มันเป็นปูนครับข้างๆมันเป็นปูนมันดึงขึ้นยาก
เอ้ยติดยาก
ให้มันจมดินครับพี่น้อง ให้มันจมดินปุ๊บเขาจะลากขึ้นครับ ให้มันติดขึ้นนะ วันนี้บ่ได้จักตัวพี่น้อง
แต้มหนึ่ง
แต้มเดียวพี่น้อง พี่น้อง มันเป็นไอ้ขอบปูนนะครับ ขอบปูน บัดนี้เฮาตึกลงไป บางจังหวะมันเจอแบบปูนแตกนะ มันก็เกาะ ยีนี่แหผมบ่ขาด ผมดึงหลายรอบเลย ขาดนิดหน่อยนึงดอก เดี๋ยวเฮามัดเอาก็ได้ เอาได้แต้มหนึ่ง อาจจะ นี่แหละครับพี่น้อง ไปซ้ำนี่แหละ บ่หมานดอกครับ
พอได้ปิ้ง
พอได้ปิ้งหนึ่ง ผมว่าจะไปเฮ็ดส้ม บ่ได้เฮ็ดซ้ำ <laughs> เฮ็ดไปเฮ็ดใหญ่ตัวหนึ่ง เอ้ย ตะเพียนเนาะ
สูตร
คล้ายๆ ปลาสูตรบ่ มันขีบเหลืองๆ ไหมพี่น้อง นี่แหละ ได้ปิ้งหนึ่งนี่บ่พี่น้องเนี่ย โอ้ ปิ้งนี่ ผมว่าแซ่บดิ ผมมัก
ปิ้ง มีไข่พร้อม
เออ มันไข่ทุกตัวเลยนะ เนี่ย ท้องปองเนี่ยไข่ทุกตัวเลย แต่ว่าผมน่าสิพอก่อนครับพี่น้อง เพราะว่า
ย่านแห
นี่ย่านแหห่าง <laughs> มันถืกได้ขอบปูน ถืกก็ไหม้ไหม อันผมก็บ่กล้าลงเด้ ถ้าลงได้ก็ดีแหละ ผมบ่กล้าลงน้ำต่างที่ต่าง บ่กล้าลงครับ น้ำมันไหลนำ ผมบ่กล้าลง เสียดายแหครับ ผมว่าสิพอเอาซ้ำนี่แหละ พอได้กินเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ตึกแหก็ถือว่านี่ได้ทอดหนึ่ง แต่ว่าทอดก็ทอดจานใหญ่หนึ่ง ก็ได้ย่างก็ได้สองหีบใหญ่ๆ พุ่นละเนาะ โอเคครับ คลิปนี้ก็พอส่ำนี้นะพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้านะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ